สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปานิสราขุนศรีธรรมรา ชื่อเล่นชื่อเฟิร์น ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่6/12 โรงเรียนศรีอนุสรณ์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ในระหว่างการศึกษาหนูได้เข้าร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย ที่ช่วยพัฒนาความกล้าแสดงออก ความเป็นผู้นำ และการทำงานเป็นทีม หนูเคยได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์คณะสีแดง และได้รับรางวัลชนะเลิศ รวมถึงเป็นตัวแทนถือป้ายสีในงานกีฬาสีค่ะ นอกจากนี้หนูยังเข้าร่วมกิจกรรม Cover Dance ในหลายเวที และมีโอกาสได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์รีวิวสินค้า รวมถึงเป็นนางแบบให้กับทางแบรนด์ค่ะ เหตุผลที่หนูเลือกเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ เพราะหนูมีความฝันอยากเป็นไอดอลมาตั้งแต่เด็ก หนูมีความรักความตั้งใจในสายงานนี้อย่างจริงจัง และหนูเชื่อว่าคณะนี้จะช่วยเปิดโอกาสให้กับหนูได้พัฒนาศักยภาพด้านการแสดง บุคลิกภาพ ความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงทักษะที่สามารถนำไปต่อยอดสู่อาชีพในอนาคตได้จริงค่ะ หลังจากสำเร็จการศึกษา หนูหวังว่าหนูจะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากทางคณะ มาเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นไอดอลหรืออินฟลูเอนเซอร์ หรือการทำงานด้านเบื้องหลังในวงการบันเทิง เพื่อสร้างผลงานที่มีคุณค่าและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นค่ะ My goals in the next 10 years. In the next 10 years, I hope I can achieve my dream of becoming a successful idol and a famous influencer. I want to use my talent to inspire people and bring happiness to others. I will keep improving myself and never give up on my goals. I hope I can make my family proud in the future. Thank you. ขอบคุณค่ะ。